15 ตัวประหลาดใน Marvel Comics ความมุ่งมั่นของ Marvel ในการออกแบบสร้างสรรค์ตัวละครที่มีเอกลักษณ์และแหวกแนวทำให้มีรูปลักษณ์ที่หลากหลายอยู่เสมอ ซึ่งดึงดูดใจผู้อ่าน และช่วยให้การเล่าเรื่องของพวกเขามีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จะมีตัวละครไหนที่เราหยิบยกมานำเสนอกันบ้างในคลิปนี้ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ Armless Tiger Man พยัคฆ์ร้ายแขนด้วน Armless Tiger Man มีชื่อจริงว่า Gustav Hurt ปรากฏตัวครั้งแรกใน Marvel Mystery Comics ฉบับที่ 26 ในปี 1941 เขาถูกควบคุมโดยพวกนาซีเพื่อใช้ก่อวินาศกรรมทางเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ก่อนจะต้องสูญเสียแขนทั้งสองข้างไปด้วยอุบัติเหตุ เรื่องราวเบื้องหลังอันน่าเศร้า และการมีส่วนร่วมพัวพันกับนาซีเหล่านี้ มีส่วนอย่างมากในการสนับสนุนตัวละครของเขาให้มีความซับซ้อนทางศีลธรรม และความคิดที่จะแก้แค้นมากขึ้น แม้จะไม่มีแขนแต่ไทเกอร์แมนก็สามารถปรับตัว โดยเรียนรู้ที่จะใช้เท้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขามักจะกระโจนเข้าใส่คู่ต่อสู้ โดยใช้มีดที่ซ่อนอยู่ระหว่างนิ้วเท้าเป็นอาวุธ อีกทั้งยังมีปากและเขี้ยวที่แข็งแรงเป็นพิเศษ ที่ทำให้เขาสามารถดัดโลหะได้ อย่างไรก็ตาม Armless Tiger Man ก็มีโอกาสปรากฏตัวเพียง 8 ครั้งใน Marvel Comics เท่านั้นเอง แม้จะมีการออกแบบตัวละครและความสามารถเฉพาะตัวที่ไม่เหมือนใคร แต่ด้วยบทบาทของเขาที่ค่อนข้างสั้น และสถานะที่ไม่ชัดเจนในหนังสือการ์ตูน ก็ทำให้เขาเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นัก Sugar Man มนุษย์กลายพันธุ์อัปลักษณ์ผู้ปราดเปรื่อง Sugar Man เป็นตัวละครของ Marvel Comics ซึ่งเป็นที่รู้จักจากรูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดและน่ากลัว ปรากฏตัวครั้งแรกใน Generation Next ฉบับที่ 2 ในปี 1995 โดยเป็นส่วนหนึ่งของโครงเรื่อง Age of Apocalypse เขาคือมนุษย์กลายพันธุ์และนักพันธุศาสตร์ผู้มีสติปัญญาเหนือมนุษย์ แม้จะมีรูปร่างหน้าตาประหลาด แต่ความเฉลียวฉลาดและความเชี่ยวชาญทางวิทยาศาสตร์ของ Sugar Man ก็ทำให้เขากลายเป็นศัตรูที่น่าเกรงขามสำหรับเหล่า X-Men เป็นอย่างมาก Sugar Man มีแขนหลายข้าง และมีกะโหลกศีรษะที่ใหญ่ผิดปกติ ซึ่งเป็นที่ตั้งของสมองขั้นสูงของเขา แขนขาที่เพิ่มขึ้นช่วยเพิ่มศักยภาพในการทำงานที่ซับซ้อนพร้อมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขามีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับพันธุกรรมกลายพันธุ์ และมีทักษะในการจัดการ และการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางพันธุกรรม สิ่งนี้ทำให้เขาสามารถทำการทดลอง สร้างสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม และพัฒนาพลังการกลายพันธุ์แบบใหม่ The Orb มนุษย์ลูกตาผู้มองเห็นทุกสิ่ง The Orb เป็นตัวละครของ Marvel Comics ซึ่งเป็นที่รู้จักจากรูปลักษณ์ภายนอกของเขา ซึ่งเป็นชายที่มีลูกตายักษ์เป็นหัว ปรากฏตัวครั้งแรกใน Marvel Team Up ฉบับที่ 15 ในปี 1973 ในฐานะทหารรับจ้าง The Orb ทำงานโดยมีภูมิหลังที่ลึกลับ ไม่มีชื่อจริงที่เป็นที่รู้จักและพลังพิเศษใดๆ นอกจากลูกตาใหญ่ยักษ์ที่ช่วยให้เขาสามารถรับรู้และตรวจจับรายละเอียด หรือช่องโหว่ใดๆที่คนอื่นอาจมองไม่เห็นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งยังสามารถยิงลำแสงเลเซอร์ และสะกดจิตใครก็ตามที่มองเข้ามาได้อีกด้วย แม้ว่า The Orb อาจจะดูเป็นตัวละครที่ธรรมดา แต่เขาก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้อ่านและนักเขียนได้เป็นอย่างดี เจสัน แอรอน หนึ่งในนักเขียนที่ชื่นชอบตัวละครนี้เป็นพิเศษ จึงมักจะใส่บทบาทของ The Orb ไว้ในโครงเรื่องของเขาอยู่เสมอ เช่น ในอีเวนต์ Crossover Original Sin The Orb ก็ได้รับดวงตาข้างหนึ่งของ The Watcher มาครอบครอง และติดมันเข้ากับหน้าอกของเขา ส่งผลให้ความสามารถด้านการมองเห็นเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากในระดับจักรวาลเลยทีเดียว Doop สัตว์ประหลาดมันฝรั่งตัวเขียว Doop เป็นตัวละครของ Marvel Comics ที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน X-Force ฉบับที่ 116 ในปี 2001 เขาเป็นสิ่งมีชีวิตลึกลับและน่าฉงนด้วยรูปร่างหน้าตาและวิธีการสื่อสารที่ไม่ธรรมดาอย่างมาก การออกแบบของ Doop นั้นมีความโดดเด่นด้วยลำตัวอ้วนกลมและปีกที่เล็กมีผิวสีเขียวและมีตะปุ่มตะป่ำบนหัว รูปร่างหน้าตาของเขามักถูกอธิบายว่าชวนให้นึกถึงมันฝรั่งลอยน้ำสีเขียวที่มีแขนขา สิ่งที่ทำให้ดูแตกต่างอย่างแท้จริง คือภาษาและวิธีการสื่อสารที่แปลกประหลาดของเขา ภาษาของเขามักจะเป็นการผสมระหว่างคำที่ไม่มีความหมาย และภาพสัญลักษณ์ต่างๆ แม้ว่าคำพูดของดูอาจดูไร้ความหมาย แต่ก็มีบางตัวละครใน Marvel Universe เช่นกัน ที่สามารถเข้าใจ หรือมีความสามารถในการตีความข้อความของเขาได้ น่าจะคล้ายๆกับกรูทนะความสามารถและต้นกำเนิดของดูฟถูกปกคลุมไปด้วยความลึกลับ เขามักถูกบอกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง และมีความสามารถเหนือมนุษย์มากมาย เช่นการบินหรือการยิงลำแสงพลังงานต่างๆ โมโจ เจ้าแห่งเกมโชว์จอมวิปลาส โมโจ ปรากฏตัวครั้งแรกใน Long Shot ฉบับที่ 3 ในปี 1985 ลักษณะภายนอกของโมโจนั้นค่อนข้างมีเอกลักษณ์และแปลกประหลาด ร่างกายของเขามีลักษณะเป็นก้อนป่อง และไม่ได้สัดส่วนกับแขนขาที่บิดเบี้ยว โดยมีลักษณะเด่นที่เห็นได้ชัดคือ โครงสร้างคล้ายกระดูกสันหลัง ซึ่งรองรับน้ำหนักของเขา และใบหน้าเปื้อนยิ้มที่น่าสยดสยอง ในฐานะผู้ปกครองของโมโจเวิร์สเขามีอำนาจเหนือการควบคุมสื่ออย่างไม่น่าเชื่อ เขาใช้พลังนี้เพื่อสร้างและควบคุมความบันเทิงหลายรูปแบบได้ตามต้องการ โดยมีเป้าหมายเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมประชากร และเป็นหลักประกันว่าเขาจะมีอำนาจเหนือโมโจเวิร์ส ความหลงใหลในความบันเทิงของโมโจ มักจะทำให้เขาลักพาตัวสิ่งมีชีวิตจากมิติอื่น โดยเฉพาะมนุษย์กลายพันธุ์และยอดมนุษย์เพื่อใช้เป็นผู้แข่งขันในรายการโทรทัศน์อันป่าเถื่อนของเขา และสนุกไปกับการจับเชลยเหล่านี้เข้าสู่สถานการณ์ที่อันตรายและไร้เหตุผล ถ่ายทอดการต่อสู้ของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเหล่านี้เพื่อสร้างเรตติ้งจากผู้ชม Leader อัจฉริยะสมองโต The Leader เป็นซุปเปอร์วายร้ายของ Marvel Comics และเป็นหนึ่งในศัตรูตัวฉกาจของฮัก ชื่อจริงของเขาคือซามูเอล สเติร์น ปรากฏตัวครั้งแรกใน Tale to Astonish ฉบับที่ 62 ในปี 1964 เป็นที่รู้จักจากรูปลักษณ์ที่โดดเด่น และความเฉลียวฉลาดเหนือมนุษย์ เดิมทีแล้วเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาที่ได้รับพลังจากการสัมผัสรังสีแกมมา แต่แทนที่จะแปลงร่างเหมือนกับฮัก มันกลับทำให้สมองและกะโหลกศีรษะของเขา ขยายใหญ่ขึ้นมาอย่างมาก และผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีเขียว ความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มาพร้อมกับสติปัญญาที่เหนือชั้นขึ้นตามไปด้วย มักจะใช้อัจฉริยภาพของตนในการแสวงหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยมุ่งเน้นไปที่รังสีแกมมาและการดัดแปลงพันธุกรรม อีกทั้งยังมีการพัฒนาอาวุธ อุปกรณ์ และใช้วิธีการต่างๆ มากมาย เพื่อเพิ่มพูนพลังของตนเอง และขยายไปสู่เป้าหมายในการพิชิต และครอบครองทรัพยากรทุกอย่างที่ต้องการ Arnim Zola อัจฉริยะสมองกลสติเฟื่อง Arnim Zola เป็นซุปเปอร์วายร้ายที่ปรากฏตัวครั้งแรกในกัปตันอเมริกา ฉบับที่ 208 ในปี 1977 เขาเป็นนักชีวเคมี และวิศวกรพันธุศาสตร์ที่มีทักษะเทคโนโลยีขั้นสูง เขาเป็นที่รู้จักจากรูปลักษณ์ที่โดดเด่น เนื่องจากจิตสำนึกของเขาถูกถ่ายโอนไปยังร่างกายหุ่นยนต์ที่มีหน้าจอวิดีโอ และจะแสดงใบหน้าของเขา เพื่อทำให้ยังคงมีปฏิสัมพันธ์ สามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้ราวกับมีชีวิต เขาเป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง และสาวกผู้ซื่อสัตย์ขององค์กรไฮดราผู้ชั่วร้าย ซึ่งเขาเป็นที่รู้จักจากความสามารถของเขาในการสร้างโคลนนิ่งและดัดแปลงพันธุกรรม โดยมักจะทำการทดลองกับมนุษย์ และสร้างผลงานสุดมหัศจรรย์ที่เรียกว่า Zola's Mutate Arnim Zola เป็นศัตรูตัวฉกาจของกัปตันอเมริกา เขาเป็นตัวแทนของด้านมืดของวิทยาศาสตร์ และมีศักยภาพในการชักใยหน่วยงานต่างๆ การปรากฏตัวของโซล่าใน Marvel Comics มักเกี่ยวข้องกับการทดลองพันธุกรรม ธรรมชาติของมนุษยชาติ และผลที่ตามมาของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่ถูกตรวจสอบ กิกันโต อสุรกายยักษ์ใต้ดินจอมทำลายล้าง กิกันโต หรือที่รู้จักกันในชื่อ Giganto the Mole Monster ปรากฏตัวครั้งแรกใน Fantastic Four ฉบับที่ 1 ในปี 1961 กิกันโตเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาที่อาศัยอยู่ใต้ผิวโลก รูปร่างหน้าตาของกิกันโตนั้นแตกต่างกันไปเล็กน้อย ขึ้นอยู่กับการตีความของศิลปิน แต่โดยทั่วไปแล้วจะเป็นภาพสัตว์ประหลาดใต้ดินขนาดมหึมาที่คล้ายกับตัวตุ่นขนาดยักษ์หรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มุดอยู่ในโพรงอื่นๆ มันมีร่างกายที่ใหญ่โต มีกล้ามเนื้อปกคลุมด้วยขนหรือเกล็ดหยาบ กรงเล็บที่ยาว และปากที่อ้ากว้างซึ่งเต็มไปด้วยฟันที่แหลมคม ขนาดและพลังของกิกันโตทำให้มันเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัว เมื่อมันโผล่ออกมาจากใต้พื้นผิวโลก ซึ่งมักจะมาพร้อมกับความหายนะและการทำลายล้าง นอกจากนี้มันยังมีประสาทรับกลิ่นที่เฉียบแหลม และความสามารถในการขุดอุโมงค์ผ่านพื้นดินด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อ ในทุกๆการปรากฏตัวของกิกันโต มักจะมอบช่วงเวลาอันน่าตื่นตาตื่นใจ และท้าทายเหล่าฮีโร่ที่ต้องมาเผชิญหน้ากับอุปสรรคที่ใหญ่เกินตัว โมดอก มนุษย์ดัดแปลงอัจฉริยะ โมดอก ย่อมาจาก Mental Organism Designed Only for Killing เป็นตัวละครซุปเปอร์วายร้ายที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน Tale of Suspense ฉบับที่ 94 ในปี 1967 รูปลักษณ์ที่แปลกประหลาดของเขา เป็นผลมาจากการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ที่เปลี่ยนเขาให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาด แต่เดิมโมดอกเป็นช่างเทคนิคระดับล่างชื่อ จอร์จ ทาวตัน ที่เคยทำงานกับ AIM ซึ่งเป็นองค์กรทางวิทยาศาสตร์ที่ชั่วร้าย ในความพยายามที่จะสร้างวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของมนุษย์ เขาต้องผ่านขั้นตอนการทดลองที่เกี่ยวข้องกับสารเคมีที่ก่อให้เกิดการกลายพันธุ์และเทคโนโลยีขั้นสูง การทดลองครั้งนี้เปลี่ยนแปลงรูปร่างของทาวตันอย่างมาก ส่งผลให้กะโหลกศีรษะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แต่มีแขนขาที่เล็กไม่สมส่วน และจำเป็นต้องนั่งติดกับเก้าอี้กลอย่างถาวรเพื่อใช้ในการเคลื่อนที่ รูปลักษณ์ของโมด็อกเป็นภาพสะท้อนของสติปัญญาอันยิ่งใหญ่เหนือมนุษย์ เนื่องจากพลังสมองของเขาขยายไปสู่ระดับที่ไม่เคยมีมาก่อน และความชั่วร้ายที่วิปริตก็มากขึ้นตามไปด้วย โทสมนุษย์กลายพันธุ์พลังคางคก โทสหรือที่รู้จักกันในชื่อ มอร์ทิเมอร์ ทอยบี เขามีความสามารถในการกลายพันธุ์หลายอย่างที่ชวนให้นึกถึงสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ เช่น ความสามารถในการกระโดดที่เพิ่มขึ้น ลิ้นที่ยาว และโครงสร้างกระดูกที่ยืดหยุ่น ซึ่งล้วนทำให้เขาได้เปรียบในการต่อสู้ และมีความคล่องตัวเป็นอย่างมาก ลิ้นที่ยาวของโทสมีคุณสมบัติพิเศษที่เขาสามารถใช้ในสถานการณ์การต่อสู้ได้หลากหลาย มันทำให้เขาสามารถฉกชิงสิ่งของจากระยะไกล หรือดักจับคู่ต่อสู้ได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ ลิ้นของเขายังทำหน้าที่เป็นเครื่องมืออเนกประสงค์สำหรับการห้อยโหนโรยตัว หลบหลีกข้ามผ่านสิ่งกีดขวางที่ซับซ้อนได้อย่างช่ำชอง โครงสร้างกระดูกที่ยืดหยุ่นของโทสยังทำให้เขามีความสามารถในการบิดงอที่ยอดเยี่ยม เขาสามารถบิดร่างกายของเขาให้อยู่ในตำแหน่งที่ผิดปกติทำให้สามารถบิดตัวผ่านพื้นที่แคบ หรือหลบเลี่ยงการโจมตีด้วยความยืดหยุ่นที่น่าทึ่ง ควาซิโมโด หุ่นยนต์ชายหลังค่อมผู้คลั่งรัก ควาซิโมโด ปรากฏตัวครั้งแรกใน Fantastic Four ฉบับที่ 209 ในปี 1979 เดิมทีเขาเป็นปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงที่ถูกสร้างขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ Professor กิลเบิร์ตเพื่อทำหน้าที่เป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ จนกระทั่งควาซิโมโดเริ่มตระหนักรู้ในตนเอง และพัฒนาความปรารถนาที่จะมีกายเนื้อ จึงพยายามย้ายจิตสำนึกของตัวเองไปยังร่างกายหุ่นยนต์ที่มีรูปร่างคล้ายคนหลังค่อม ควาซิโมโดมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับ Fantastic Four โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Invisible Woman หรือซูซานสตอมนั่นเอง มันโหยหาความรักและพยายามครอบครองเธอ ด้วยทุกวิถีทางที่ทำได้ แรงจูงใจของควาซิโมโดเกิดจากความเชื่อที่ว่าการมีร่างกายจะทำให้สามารถเอาชนะใจซูซานได้นั่นเอง เองก็เลือกร่างหล่อๆหน่อยสิโว้ย ความหมกมุ่นของควาซิโมโดที่มีต่อซูซานสตอมมักนำไปสู่การเผชิญหน้ากับทีม Fantastic Four อยู่บ่อยครั้ง ในฐานะปัญญาประดิษฐ์เขาจะมีความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี และความสามารถในการคำนวณขั้นสูง รวมถึงทักษะในการแฮ็กหรือเข้าควบคุมคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการโจมตี และสร้างความได้เปรียบเหนือศัตรูอยู่เสมอ ไบบีสสัตว์ประหลาดสองหน้าผู้โดดเดี่ยว ไบบีสเป็นหุ่นยนต์ทรงพลังที่มีสองหน้า โดยที่หน้าแต่ละหน้าจะมีความรู้และความสามารถที่แตกต่างกัน หน้าหัวบนมีความรู้เกี่ยวกับสงคราม ในขณะที่หน้าหัวล่างมีความรู้ในด้านวัฒนธรรมและสติปัญญา การแบ่งความรู้ระหว่างสองหัวนี้จะเพิ่ม dynamic ให้กับตัวละครได้อย่างน่าสนใจ เดิมทีมันสร้างขึ้นโดยชาว Bird People ซึ่งเป็นสายพันธุ์ย่อยของ Inhuman ทว่าในที่สุด Bird People ก็พากันล้มหายตายจากไปกันหมด เหลือทิ้งไว้เพียง Bi-Beast ให้อยู่เพียงตามลำพัง ตัวละครนี้จึงมักถูกพรรณนาว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่ซับซ้อนและน่าเศร้า ซึ่งจะต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาตัวรอด และค้นหาจุดประสงค์ของมันในโลกที่ผู้สร้างไม่มีอยู่อีกต่อไป ในฐานะหุ่นยนต์ที่น่าเกรงขาม พร้อมความแข็งแกร่ง ความทนทาน และความเฉลียวฉลาดที่เพิ่มขึ้น ไบบีสได้สร้างความท้าทาย และเป็นศัตรูกับเหล่าฮีโร่มาเวลหลายคน รวมถึงฮักและ The Avengers ในบางครั้งก็ยังสามารถเป็นพันธมิตรที่พึ่งพาได้ในบางสถานการณ์ คาคาส อสูรสีแดงผู้อ่อนโยน คาคัส ปรากฏตัวครั้งแรกใน Eternal ฉบับที่ 2 ในปี 1976 เป็นชาวดีเวียน ซึ่งเป็นสายพันธุ์ย่อยของมนุษยชาติ ที่มีลักษณะกลายพันธุ์และมักจะดูน่าเกลียดน่ากลัว เขามีร่างกายสีแดงกำยำ อุ้ยอ้ายและมีรูปร่างที่แปลกประหลาด ใบหน้าใหญ่โตผิดปกติ มีกล้ามเนื้อปูดโปนออกมาคล้ายหิน มีเขี้ยวและขากรรไกรที่โดดเด่น แม้ภายนอกจะมีรูปลักษณ์ที่ดูดุร้าย แต่คาคาสกลับเป็นตัวละครที่อ่อนโยน และเห็นอกเห็นใจอยู่เสมอ เขาแสดงให้เห็นว่ามีจิตใจดีและมีความภักดีสูง เขามักจะมีบทบาทและเป็นพันธมิตรกับเหล่า Eternal โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ของเขากับทีน่าที่เขาดูเหมือนจะสนใจเธอเป็นพิเศษ ตลอดระยะเวลาการปรากฏตัวในหนังสือการ์ตูน คาคัสต้องเผชิญกับการเลือกปฏิบัติและอคติเนื่องจากธรรมชาติที่เขาเป็นดีเวียนของเขาอยู่บ่อยครั้ง แต่เขาก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเขาเป็นพันธมิตรที่แน่วแน่ และเป็นนักรบที่น่าเกรงขาม ด้วยพละกำลังที่เพิ่มขึ้น ความทนทานทำให้เขากลายเป็นนักสู้ที่ทรงพลัง และพึ่งพาได้คนหนึ่งเลยทีเดียว แมนก๊อก อสูรร้ายผู้เคียดแค้นเทพเจ้า แมนก๊อกปรากฏตัวครั้งแรกในทอฉบับที่ 154 ในปี 1968 เป็นตัวตนที่ถูกสร้างขึ้นจากความเกลียดชัง ความโกรธ และพลังของเผ่าพันธุ์ต่างดาวที่รู้จักกันในชื่อคอร์บิไนท์ที่ซึ่งเคยถูกทำลายด้วยน้ำมือของโอดิน ในการลงโทษสำหรับผู้ต่อต้านของพวกเขา แก่นแท้และวิญญาณที่เหลืออยู่ของคอร์บิไนท์รวมกันเป็นแมนก๊อก สิ่งมีชีวิตรูปร่างใหญ่โต สูงตั้งงาน และมีพละกำลังที่เหลือเชื่อ แมนก๊อกเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา ซึ่งมีร่างกายที่อุ้ยอ้ายปกคลุมไปด้วยผิวหนังที่แตกเป็นรอยเหมือนหิน มีฟันแหลมคม และกรงเล็บขนาดใหญ่ รูปลักษณ์ของเขาแสดงออกถึงพลังดิบและความโกรธเกรี้ยว อันเนื่องมาจากแรงปรารถนาที่จะแก้แค้น ระดับพลังของเขานั้นยิ่งใหญ่มาก จนได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อเทพเจ้า และสิ่งมีชีวิตในจักรวาล ตลอดการปรากฏตัวของเขา แมนก๊อกได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเดือดดาลที่ไม่อาจหยุดยั้ง ซึ่งมักมีบทบาทในการเป็นศัตรูที่เข้าปะทะกับทอร์และฮีโร่ชาวแอสการ์เดียนอยู่หลายต่อหลายครั้ง เซมนู the Titan สัตว์ประหลาดยักษ์ขนปุยจากต่างดาว เซมนู the Titan หรือที่รู้จักกันในชื่อเซมนู the Living Titan หรือเซมนู the Hulk ปรากฏตัวครั้งแรกใน Journey into Mystery ฉบับที่ 62 ในปี 1960 เป็นสิ่งมีชีวิตต่างดาวที่มีรูปร่างสูงตั้งงานใหญ่โตมหึมา มีกล้ามเนื้อที่ปกคลุมด้วยขนสีฟ้า ทำให้เขาดูดุร้ายและน่ากลัวชวนให้นึกถึงเยติ ในฐานะมนุษย์ต่างดาว เซมนูจึงมีพลังและความทนทานที่เหนือมนุษย์ เขาเป็นตัวตนที่ทรงพลังด้วยพลังกายอันยิ่งใหญ่ สามารถต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับฮีโร่ที่แข็งแกร่งที่สุดของมาเวลได้อย่างสบายๆ และทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม เขามักได้รับบทบาททั้งผู้ร้ายและตัวละครที่น่าเห็นอกเห็นใจในโครงเรื่องต่างๆ แรงจูงใจในการกระทำของเขามีหลากหลายมาก ตั้งแต่การบุกรุก แย่งชิง หรือการแสวงหาอำนาจต่างๆ ไปจนถึงการแสดงความปรารถนาที่จะเข้าใจ และเชื่อมโยงกับสิ่งมีชีวิตอื่น เขาได้ปะทะกับเหล่าฮีโร่มากมาย รวมถึงฮัก แฟนตาสติกโฟร์และสมาชิกทีมอเวนเจอร์อีกด้วย นี่เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนของความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบตัวละครที่แตกต่าง และแหวกแนวที่ Marvel Comics เคยนำเสนอตลอดประวัติศาสตร์หลายปีที่ผ่านมา พวกเขามักจะมีธรรมเนียมในการยอมรับความแปลกประหลาด และการสอดแทรกอารมณ์ขันเข้าไปในเรื่องราว ซึ่งมีส่วนช่วยเพิ่มองค์ประกอบที่เป็นเอกลักษณ์และสนุกสนานให้กับจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้อยู่เสมอ แน่นอนว่ายังมีอีกหลากหลายตัวละครที่เราไม่ได้หยิบยกมาพูดถึงในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากนำเสนอ หรืออยากให้ทำคอนเทนต์อะไรมาเล่าเพิ่มเติม ก็สามารถพิมพ์บอกพวกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม